ครับสวัสดีครับวันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ ที่ดิน1ไร่นะครับแบ่งขาย ที่ดินประมาณ6ไร่แบ่งขาย1ไร่นะครับตรงนี้เลย ก็มีประปานะครับ ประปาเนี่ยหน้าแปลงที่ดินเลย ทางสาธารณะ3ด้านนะครับทางสาธารณะ3ด้าน มีไฟฟ้านะครับตรงทางโค้งนะครับเนี่ยลักษณะแบบนี้เลย ที่ดินแบ่งขายนะครับโฉนด6ไร่นะครับแบ่งขายไร่ละ350,000 บาท มีเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้าน ไร่ละ350,000 บาทนะครับ ไร่ละ350,000 บาท ก็มีไฟฟ้านะครับไฟฟ้า นะครับไฟฟ้า ที่ดินลักษณะแบบนี้เลยนะครับเนี่ย นี่บ้านข้างเคียงนะครับเอาตรงนี้นะครับก็จะมี คูน้ำนะครับแต่น้ำไม่มีนะครับเป็นคูทิ้งน้ำฝนธรรมดานะครับ ทางนี้ก็เข้าหมู่บ้านนะครับเนี่ย ตรงนี้เพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้าน ที่ดินอยู่ในตำบลทะเลบกอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี แบ่งขายนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับแบ่งขายนะครับ1ไร่ เจ้าของที่ดินติดธกส.ไว้ประมาณ300,000 บาท ประมาณ300,000 บาทนะครับที่ดินแปลงนี้ต้องไปถ่ายทอนและออกใบรังวัด แบ่งแยกใบโฉนดนะครับทุนท่านใดจะรับได้ก็ ไม่เป็นไรนะครับรับไม่ได้ก็ข้อเลื่อนผ่านนะครับ มีเพื่อนบ้านไฟฟ้าประปาครบ ข้อทุนที่รับได้นะครับย้ำว่าใบโฉนดครุฑแดงแปลงละแปลงนี้6ไร่นะครับแบ่งขายเพียงแค่1ไร่หน้าถนนเลย ให้หน้าถนนเลยนะครับถนน3ด้านนะครับ เนี่ยลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ลักษณะแบบนี้ ตรงนู้นนะครับจากตรงนู้นนะครับมีเพื่อนบ้านแน่นอนเนี่ยเห็นไหม อยู่รอบพื้นที่ดินเลย เนี่ยเพื่อนบ้านนะครับ เนี่ยรอบพื้นที่เลย นะครับทางนี้ก็เข้าหมู่บ้านนะครับเข้าหมู่บ้าน ถนน3ด้านนะครับที่ดินแปลงนี้ตรงโจทย์ของใครก็แล้วแต่ ความสูง ต่ำกว่าถนนนะครับความต่ำกว่าถนนก็ประมาณ80 เซน นะครับ80 เซน ห่างจากถนนหลักใต้อำเภอดอนเจดีย์ด่านช้างนะครับตรงนู้นเลย นะครับประมาณ300 เมตรนะครับจากถนนดำประมาณ300 เมตรนะครับที่ดิน อากาศร่มรื่นมีเพื่อนบ้านนะครับต้นไม้ล้อมรอบนะครับเนี่ยหน้าแปลงที่ดิน ที่ดินใบโฉนดครุฑแดงนะครับย้ำว่าที่ดินแปลงนี้ติดอยู่ในธกส.ครับติดอยู่ในธกส.นะครับประมาณ300,000 บาทเพื่อที่จะ ถ่ายทอนนะครับ ที่ดินก็อยู่ตรงธงปักนี้เลยเนี่ยเห็นไหม ไปยันนู้นเลยนะครับ1ไร่นะครับวัดให้1ไร่นะครับ ถนน3ด้านนะครับ เนี่ยในพื้นที่ดินของเรา ราคาพร้อมถมที่ดินแปลงนี้นะครับไร่ละ40,000นะครับไร่ละ40,000ราคาพร้อมถม นะครับราคาพร้อมถมนะครับ1ไร่เนี่ย คิด400,000นะครับ ทุนท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทำขุดบ่อเลี้ยงปลาทำโคกน่องนา เพื่อที่จะ ไม่มีใครไม่มีที่อยู่ ที่จัดสรรตรงนั้นนะครับมี6แปลงนะครับมีเพื่อนบ้านแน่นอน6แปลงนะครับตรงนู้น จะให้ดูนะครับตรงนั้น หน้าแปลงที่ดินนะครับ6แปลงนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับจัดสรร เขาขายไร่ละเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ของเราขายในราคา350,000นะครับ ข้อทุนที่ เข้าใจนะครับจะต้องเอาเงิน300,000 บาทนี้ไปถ่ายทอดออกมาแบ่งแยกให้ ท่านนะครับเพียง1ไร่ ข้อทุนที่รับได้นะครับส่วนที่เหลือค่อยว่ากันนะครับ ใบโฉนดพร้อมหักโอนนะครับราคานี้ ถ้าให้ผมถมให้ก็คิดราคา40,000นะครับพร้อมจบเลย1ไร่นะครับ อยู่ในตำบล ตำบลทะเลบกอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับจากที่ดินประดิษฐ์ ค่ายที่ดินนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีและกาญนะครับช่วยติดตามเพจให้ผมด้วยนะครับที่ดิน1ไร่ นะครับแบ่งค่าย โอเคนะครับ